เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับกับเกม Dokkanbattle เป็นรอบที่สี่แล้วของวันนี้ <laughs> คนอัดคลิปจะตายแล้วนะทำคลิปสี่คลิปติดต่อกันในวันเดียวกันนะฮะจริงๆคลิปนี้น่าจะได้ลงพรุ่งนี้แหละแต่ว่าแต่ว่าตอนผมอัดอะผมอัดสี่คลิปแล้วก็คือคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของวัน นะ เอ่อคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปิดตู้ตั๋วเจ็ดสิบเจ็ดตัวกันนะครับเพราะว่า part สามคือมันให้เราได้เก็บตั๋วครบแล้วไงครบห้าสิบใบปุ๊บเปิดได้เลยนะครับ ก็ ก่อนจะไปเปิดตู้กันมาลองดูในตู้ดีกว่าว่าว่าตัวละครในตู้ของเซิร์ฟเวอร์เรามีตัวละคร Lr อะไรกันบ้างนะครับพอตู้นี้มันการันตีได้ Lr สามตัวเลย และเขามีการแบ่งเป็นกรุ๊ปด้วยนะเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C อะไรอย่างนี้ นะครับรู้สึกว่า เอ่อสามตัวที่เป็น Lr สุดท้ายมันจะได้แตกต่างคนละกรุ๊ปกันคือตัวละครในตัวละครที่ว่าอยู่ในตัวลำดับที่เจ็ดสิบห้าเนี่ยมันจะเป็นตัวละครกรุ๊ป C ก็คือแถบด้านล่างตัวละครยุคเก่าแต่ว่าเป็นกรุ๊ป C หรือกรุ๊ป C ขึ้นไปนะครับการันตีกรุ๊ป C หรือว่ามากกว่านั้น ถ้าเป็นตัวละครที่เจ็ดสิบหกก็เป็นการการันตีกรุ๊ป B หรือว่ากรุ๊ป B ขึ้นไปแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นการการันตีกรุ๊ป A หรือว่า A ขึ้นไปนั่นเอง นะน่าจะเป็นอย่างนี้ งั้นเกิดว่าใคร ถ้าเกิดว่าใครโชคดีจริงๆอ่ะก็คือจะได้กรุ๊ป A สามตัวเลยถ้าเป็นได้กรุ๊ป A สามตัวถือว่าโชคดีมากนะเออก็มาลองดูดีกว่าว่าเป็นตัวละครอะไรกันบ้างนะผมเนี่ยไม่ต้องขออะไรมากผมขอแค่อย่าซ้ำก็พอแค่นั้นเอง ผมอยากได้ L มาตัวใหม่มากกว่าตัวซ้ำถ้าซ้ำก็เอาตัวละครที่มันเก่งเข้ามาจะดีมากเลยแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก เอ่อก่อนจะไปนะครับถ้าถามว่าผมอยากได้ตัวละคร L มาตัวไหนพิเศษเป็นพิเศษเลยในในตู้นี้ในตอนนี้ที่เราได้เห็นกันในกรุ๊ป A นะ เพราะว่ากรุ๊ป B กรุ๊ป C ผมไม่ค่อยอยากได้อะถ้าจะได้ก็คือถ้าในกรุ๊ป C จะได้มาผมขอเป็นโกคูแบ็กแล้วกันนะเพราะว่าโกคูแบ็กได้ อี ซี แล้วเก่งมากๆ แต่ถ้าเป็นกรุ๊ป B ถ้าเป็นกรุ๊ป B ผมขอเป็นเซลล์ Lr เซลล์เหลืองได้ อี ซี เอ อยู่แล้วผมไม่เคยมีด้วย ส่วนกรุ๊ป A เนี่ย ถามว่าอยากได้ใครเหรอ อันดับแรกผมอยากได้เบต้าตายเกิดมากอยากได้เบต้านาเมกซาก้าแล้วก็ ที่เหลือก็คงไม่มี <laughs> ไม่รู้อ่ะคือ อยากได้มากสุดคือเบต้าภาคนาเมกไม่มีอะไรแล้วฮะที่เหลือก็ใครจะมาก็ได้ครับขอแค่ไม่ซ้ำก็พอเนาะเออ สรุปง่ายๆก็คือผมอยากได้เบต้านาเมก มาลองดูว่าผมจะได้หรือเปล่า <laughs> เป็น Lr ที่ผมอยากได้เหมือนกันในตู้นี้เพราะตัวอื่นผมเฉยๆ นะ และที่สำคัญคือต้องมาแบบห้ามซ้ำนะเพื่อน จะหวังยากไปหรือเปล่าวะนะหวังสูงไปปะมาลองดูกันนะครับเปิดแล้วนะจะทำการเปิดเรียบร้อยส่วนวิธีการได้ตั๋วให้ครบห้าสิบใบนี่ก็ มันมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนน่ะที่มันสำคัญจริงๆคือคุณต้องไปปั้นตัวฟรี อี ซี เอ Area มานะครับปั้นตัวฟรีตัวนี้ผมให้ดูก่อนเดี๋ยวใครไม่รู้อีกนะ คิดว่าใครน่าจะได้เปิดแล้วมั้งเออเนี่ยปั้นตัวฟรีตัวนี้มาหนึ่งตัวนะครับอัพดาวลุงอัพ อี ซี เอ ให้พร้อม แล้วก็พวกเอ่อโกคูจีจี้กับบูมาแล้วก็เบเกต้าเนี่ยอัพมาให้เหมือนกันดาวลุง อี ซี เอ นะครับทั้งสามตัวนะไปทำมาให้พร้อมมันจะสามารถได้รับตั๋วเจ็ดสิบเจ็ดใบจนครบได้นี่สามตัวนี้ไปทำมาก็จะได้ตั๋วมาครบนะครับโอเคนะก็มา เรามาเปิดตัวกันเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาเพิ่มนะครับไปเลยไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ลุย มา มาดูกันว่าผมจะได้ตัวละครอะไรกันบ้างผมจะได้ลุ้น Lr ระหว่างทางหรือเปล่าเพราะมันไม่ได้มีแค่ Lr การันตีสามตัวสุดท้ายมันมีลุ้นระหว่างทางด้วยนะไม่ใช่ไม่มีนะ ระหว่างทางเอามันโอ้โหอีกตั้งหกสิบเจ็ดสิบตัวต้องมีบ้างแหละมันต้องหลุดมาสักตัวดิวะ มา ฟิวชั่นแน่นอนครับไม่ฟิวก็บ้าเลยฮะมันควรจะฟิวครับและเป็นซูเปอร์เบโต้ด้วยนะแม่ง <laughs> ไม่ใช่ร่างบูเลยเหรอ นะไม่ใช่ร่างบูด้วยนะการันตี Lr สามตัวด้วยเป็นร่างบูให้มันดูแบบสมศักดิ์ศรีหน่อยโอ้ ซูพิมพ์ใครนี่ตัวนี้ดาวลุ้งพอดีของผมเลยนะเปิดมาก็ได้ เอ เอส อาร์ เลยฮะโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เปิดมาสวยอยู่ มา ผมจะพยายามนับไปแล้วกันเพราะว่าอยากลุ้นตัวที่สองนะตัวที่สามนะครับ อยากได้ Lr ระหว่างทางกับเขาบ้างจังเลย <laughs> ตัวที่สี่โอ้โอ้โกฮังนี้ผมลุ้งไปแล้วเสียดาย อันนี้ผมลุ้งไปแล้ว อันนี้ไม่สี่ก็ห้าเอ้ยชิบหายแล้วเพิ่งนับไม่ถึงไม่ถึงกี่ตัวนี่กูลืมเลยเนี่ยสมองปลาทองจังวะ ตัวที่ไหนวะแล้วกันตัวแรกเป็นซูพิมไคเอ้ยไม่ใช่ซูพิมไคไคโอชินตัวสองเป็น ใครวะสองสาม สี่ห้าแน่ตัวที่ห้าวะเออ หก เจ็ดมาครับนับไปเรื่อยๆนะฮะแปดไปพร้อมกันไปพร้อมกัน เก้า สิบ สิบเอ็ดนี่ไงฟรีเซอร์ร่างสามมาแล้ว <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ร่าง ที ยู อาร์ หรือว่าไม่ใช่ตัวสีม่วงอยากได้ฟรีเซอร์สามสีม่วง support สวอน enemy สิบสอง สิบสาม เฮ้ยโอ้ คุณรู้อะไรไหมผมยังไม่เคยมีแล้วมันออกระหว่างทางด้วย <laughs> นี่ถือว่าคุ้มเลยนะการที่เราได้ออกระหว่างทางแล้วมันไม่ซ้ำเนี่ยโอ้โหสิบสามใช่ไหม เยี่ยมไปเลยฮะผมได้ตัวละคร Lr ไม่ซ้ำหน้าแล้วอย่างน้อยหนึ่งตัวเพิ่งจะเคยได้กับเขาโกคูก็อตและผมเป็นผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ art เท่มากไม่ใช่ art ร่าง Lr นะ art ร่าง เอ เอส อาร์ และร่าง ที ยู อาร์ มันเท่มากๆเออ สิบห้า สิบหก วันนี้ก็ลุ้งไปแล้วครับผมนี่คือมาทำไมเนี่ยได้ อี ซี ก็ยังอ่อนอยู่เลย สิบเจ็ดใช่ไหม ถ้าผมนับผิดก็ขออภัยใจนะครับผมมันความจำสั้นความจำเสื่อมนะฮะ ไม่ต้องนับแล้วมั้งไม่ต้องนับสิบเก้าเท่าไหร่แล้วโอ้ยิ่ง พูดเยอะเกินนะมันจะนับมันจะมึนๆเนี่ย ไม่ต้องนับหรอกปล่อยไปแล้วกันนี่ก็ลุ้งไปแล้วครับเอามาทำไมฮะเซล จี ที ฮะ มาไปต่ออันนี้ผมไม่ได้นับอันนั้นเนี่ย <laughs> บอกจะนับจะนับไม่นับลืมเลยโอ้โห คนแก่แล้วเกิน แต่ถือว่าตอนนี้คือมาดีอยู่ นะ ผมได้เอามาโกคูก็อตมาละดีมาก อู้โกเทงตัวนี้เย่ปลดทางเยี่ยมไปเลย โอ้ยมาดีอยู่นะถือว่ามาดีกว่าปีก่อนนะเนี่ย ตอนหกปีผมรู้สึกจะผมไม่ได้ขนาดนี้นี่คือนี่แค่ครึ่งทาง นะ ได้ปลดทางเพิ่มให้กับโกเทงครับผมนี่เพิ่งหนึ่งเส้นทางได้ซ้ำเพิ่งได้มาหนึ่งเส้นทางตอนนี้เลยโอเค ก็ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณตัวยี่สิบกว่าๆแล้วแต่ว่าไม่ได้นับแล้วว่าตัวที่เท่าไหร่นะครับผมไปต่อเรื่อยๆอย่าหยุดพักนะฮะ มา จะมีมาแบบออกเพิ่มระหว่างทางอีกไหมนอกจากโกคูก็อต คนเราต้องมีความโลภเข้าไว้นะครับชูเกสมาแล้วว่ะโอ้โหพี่เบิ้มลิงยักษ์กู มา เอ่อต่อมาครับผม อีกยาวไกลเส้นทางเรายาวไกลนะฮะมีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดตัวละครเนี่ย อันนี้น่าจะมาสักครึ่งทางประมาณสามสิบตัวกว่าๆแล้วมั้งประมาณนั้นได้นะครับ ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อครับผม ไปต่อครับผมมาลุ้นกันนะฮะผมอยากได้นั่นน่ะ ฟรีเซอร์ร่างสามเพื่อน ฟรีเซอร์ร่างสามไม่ก็เซลล์แดงร่างสองก็ได้บูล่านี่ลุงไปแล้วครับมันได้แต่ตัวลุงนั้นหลุดมาเป็น เอ เอส อาร์ แล้วลุงตัวลุงหลุดยับยับเลย <laughs> ลุงกี่ตัวแล้วที่กูได้มาเนี่ย บูล่านี่ลุงไปแล้วฮะแต่ก็เป็นหนึ่งตัวละคร support ที่เก่งแล้วนะแต่ก็ลุงไปแล้วอะ ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเอามาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาลุงไปแล้วเนาะ เฮ้ยมาต่อครับผม ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะผมอยากนับให้มันลุ้นมากเลยผมไม่รู้มันจะออก Lr ตอนไหนไง มา ทางนี้ก็ลุ้งไปแล้วมันจะออกตัวลุ้งทำไมนักหนาเนี่ย <laughs> เป็นบ้าอะไรเนี่ย เอ่อ ไปครับลุยต่อครับผม บูนี่ยังไม่ลุงแต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานผมไม่ได้ปั้นด้วยซ้ำนะบูตัวฟ้าเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมหลุด เอ เอส อาร์ บ่อยมากเลยนะเออ เอ เอส อาร์ หลุดบ่อยมาก ถือว่าเรามีดวงอยู่เหมือนกันนะ ไปครับเรื่อยๆครับผม น่าจะมาสักสี่สิบตัวห้าสิบตัวแล้วหรือเปล่าตอนนี้น่าจะน่าจะเกือบน่าจะเกือบประมาณ ห้าสิบได้แล้ว น่าจะเริ่มใกล้ถึงทางที่เราใฝ่ฝันแล้วครับผมน่าเริ่มถึงใกล้ถึงการันตีแล้วมั้งเนี่ยรู้สึกหรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง หรือมันยังไงกันแน่ โอ้รู้สึกก็เปิดยาวมาก เจ็ดเจ็ดตัวนี่มันยาวจริงฮะ กดจนเมื่อยเลยทีเดียว ฮึบ ยึบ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 เกียรอามารัวๆจังหวะนี้ คิงโคโฮมาฮัลโหล เทนจินฮังฮัลโหล ฮัลโหลเดย์ย้ำฉามากับเพื่อนเองเลยเนี่ย ห้อย เริ่มไม่ออกนะเริ่มเริ่มหมดแล้วนะเริ่มหมดดิ้นแล้วฮะ เอส อาร์ เราเริ่มหมดดิ้นแล้ว มา ออกแต่ เอส อาร์ รอบนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม มาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อยเซอร์ไพรส์หน่อยแบบเซอร์ไพรส์บางนี้ลุงไปแล้ว มันลุงอะไรนักหนาเรามาพี จะบ้าตายลุงเยอะเกินตัวเกินลุงเยอะเกินไม่ใช่อะไร <laughs> ถามว่าถามว่าได้ตัวละครที่ไม่เกินลุงไหมก็มีแหละมันก็ดีแหละแต่ว่าทำไมมันออก เอส อาร์ ทีมันออกแต่เกินลุงมาให้ผมอะ หรือว่าผมมีตัวละครลุงเยอะเกินหรือยังไงไม่เข้าใจ เพราะถ้าได้ตัวละครเกินลุงมามันเอาไปแลกเหรียญไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะถ้าเราเปิด เฮ้ยบูล่าอีกแล้วเหรอ นะมาอีกแล้วครับโอเค Lr ครับรอบนี้น่าจะใกล้การันตีแล้วล่ะ โลเซ่ไม่ซ้ำ นี่ Lr Group A นะครับผม ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดนี่จะเป็นตัวละคร Lr ตัวแรกที่ได้การันตี ยังเหลืออีกสองตัวนะแต่ว่าโอ้โห โลเซ่ผมไม่เคยมีนะ Lr Part สองของตัวฉลองห้าปีโอเคเยี่ยมไปเลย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  โลเซ่ Lr ตัวต่อไปครับผม Lr ตัวอะไร บาดัก Lr นี่เป็น Lr Group B <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าได้ได้ตัวละครตรงนะต่อไปเป็นกรุ๊ป A และสุดท้ายเป็นกรุ๊ป A นะครับ บาดักนี่ผมได้ปลดเส้นทางแล้วกันถือว่าปลดทางไปเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะปลดทางมันก็เก่งขึ้นไหมก็น่าจะเก่งขึ้นแล้วนะ ต่อไปครับสุดท้ายแล้วกรุ๊ป A กรุ๊ป A ขอเถอะว่าเป็นเบต้าภาคนาเมกซากา ไม่รู้อ่ะคือ อยากได้มากสุดคือเบต้าภาคนาเมกไม่มีอะไรแล้วฮะที่เหลือก็ใครจะมาก็ได้ครับขอแค่ไม่ซ้ำก็พอเฮ้ย เฮ้ยไอ้สัส ว้า นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกันครับผม นี่มันตรงตามตำราความต้องการของผมเลยอ่ะเหมือนผมขอพรด้านบอลเลยเว้ยโอ้โห สุดยอดครับผมสรุปนี่ผมได้ Lr สี่ตัวจากกาชารอบนี้นะถือว่า ไม่ซ้ำหน้าสามตัวนะ Lr ไม่ซ้ำหน้าสามตัวถือว่าคุ้มมากๆเลยนะเนี่ย ไม่ใช่อะไรเราไม่เสียเพชรเราเปิดฟรีไง โกคู God นี่ผมก็อยากได้มานานแล้ว ไม่ได้มานาน อยากได้มานานมาก art มันเท่ art ตอนนี้เท่มากเลยนะ เป็น art ที อาร์ ที่โคตรเท่ แล้วผมก็อยากได้โกคู God ด้วย ชอบโกคู God ส่วนหนึ่ง แล้วก็โลเซ่นี่ก็โลเซ่นี่ค่อนข้างจะเก่าแล้วเนาะ แต่ก็ยังคงแรงอยู่แหละ ถ้าบททางจะแรงมาก โลเซ่ Lr มาเลยครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายที่ผมได้มาก็คือนี่ เบจิต้านาเมก ได้แล้ว <laughs> อยากได้ก็ได้เลย เยี่ยมไปเลยครับผม โอ้ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย นี่มันสวรรค์ทรงโปรดชัดๆเลย แล้วก็นี่ครับ บาร์ด็อก Lr ผมปลดเส้นทางมาแล้วกันนะ ตามนี้นะ วันนี้ผมค่อนข้างจะดวงดีเหมือนกัน เพราะว่าท่านผู้ชมไม่รู้แน่ว่าวันนี้ผมเปิดได้อะไร แบบว่าผมเปิดตัวลุงจากกาชาจากการล็อกอินรายวันน่ะ ผมได้ตัวลุงมาผมเปิดซิงเกิลตู้ Lr พาสอง คุณรู้เปล่าผมได้อะไร ผมแค่ไม่โพสต์ลงเฉยๆ <laughs> ผมได้นี่มา ผมได้ ที อี คิว Lr Beta พาสองมานี่ ดู นี่คือการอวดท้ายคลิปที่แท้จริงครับผม วันนี้ผมได้ Lr ตัวใหม่เยอะมากใน ไอ ดี ของผมนะ ได้ Lr ใหม่สามตัวบวกกับไอ้นี้ก็เป็นสี่ตัวเลยอะ Lr ใหม่สี่ตัวในวันนี้วันเดียวกันเลยนะครับ ดีมากๆ เป็นวันที่โคตรดีนะครับ อืม ก็ตามนี้สรุปถือว่าคุ้มมากๆนะ ใครเปิดตัว เจ็ดเจ็ดใบได้ตัวละคร Lr ตัวไหนบ้าง มาลองคอมเมนต์มาแชร์บอกกันได้ว่าได้ตัวละครอะไรกันมาบ้างนะครับ สำหรับผมถือว่าคุ้มจัดๆดีใจมากๆนะ ตรงตามตำราความต้องการเป๊ะๆทุกอย่าง <laughs> ไม่ได้ตัวซ้ำแถมได้ตัวละครที่ต้องการด้วย เออ มันจะอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ ก็โอเค นั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย